มงลง ญาญ่าแปลงโฉมเป็นเอลซ่า สวยตะลึง เหมือนหลุดมาจากการ์ตูนจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ลุคไหนบอกเลยว่าญาญ่าอุรัสยา เธอเอาอยู่จริงๆ อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ญาญ่าได้ปรากฏตัวที่งานอีเวนต์แบรนด์แอร์ยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งญาญ่าได้แปลงโฉมเป็นเอลซ่าเจ้าหญิงน้ำแข็งจากการ์ตูนชื่อดังอย่างเรื่อง Frozen ผจญภัยปริศนาราชินีหิมะ ซึ่งญาญ่าเธอได้ย้อมผมสีทองและใส่ชุดสีฟ้าเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนจริงๆเลย แถมงานนี้เธอยังได้ร้องเพลงฮิตอย่าง Let It Go ด้วย งานนี้ยิ่งสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับที่ไปรอให้กำลังใจ แถมแฟนคลับยังชื่นชมกันสนั่น